ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับนะครับ ขั้นตอนนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นนะครับวิธีการนะครับ ขายเหรียญนะครับ สำหรับคนที่แบบเฮ้ยเริ่มมีกำไรแล้วนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะขายเหรียญนะครับ หรือว่าจะเหตุผลต่างๆนานาในแต่ละคนนะครับแต่นี้นะครับเราจะมาดูวิธีการนะครับ ขายเหรียญแบบไหนนะครับ ที่ได้เหรียญนะครับ แล้วก็แปลงเป็นเงินบาทเรานะครับ เร็วที่สุดนะครับ ผมบอกเลยนะฮะคลิปนี้นะฮะเราจะใช้เวลากันนะครับ ในการที่เราจะขายเหรียญเนี่ยไม่เกิน 5 นาทีนะครับ นะครับโอเคฮะอันดับแรกนะครับ เราไปที่ wallet ครับด้านล่างนะครับ หรือกระเป๋าเงินของเรานั่นเองนะครับ กด wallet ครับนะครับ แล้วก็โดยปกตินะครับ เหรียญเราเนี่ยจะอยู่ทางด้านspot นะครับ ให้เราทำการนะครับกด transfer ครับ นะครับ แล้วก็จาก transfer นะครับก็เลือกครับจาก spot นะครับ เราจะโยนมาทางกระเป๋า floating นั่นเองนะครับ กระเป๋า floating ครับ แล้วเราเลือกเหรียญครับ เหรียญ BT เราขายเหรียญเป็น USDT เนาะนะครับเลือก USDT ครับ ใส่จำนวนเหรียญนะครับที่เราต้องการจะถอนออกนั่นเองนะครับ ในที่นี้นะฮะผมเอาขั้นต่ำเลยฮะ10นะครับ จริงๆผมมีอยู่แล้วนะครับ ในกระเป๋า floating เนี่ยผมมีอยู่ 10 USDT นะครับตอนนี้นะเดี๋ยวผมก็จะ ขออนุญาตนะครับที่จะไม่ถอน 10 USDT นะครับ ไม่โอนย้ายนะครับเดี๋ยวนี้ผมเป็นบอกวิธีเฉยนะครับ ว่าเราจะทำการ transfer จากกับ spot ไปอย่าง floating เนี่ยยังไงนะครับ ขั้นตอนการ transfer นะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ในการที่เราจะ ย้ายกระเป๋านะครับ โอเคฮะ เรากลับไปที่ยังกระเป๋า floating ครับ สังเกตนะครับเนี่ยฮะ USDT เนี่ยผมมีอยู่ 10 USDT แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยครับ เราจะกดคำว่านะครับ P2P ฮะ นะครับ P2P ตรงนี้นะครับ กด P2P นะครับ ใน P2P นะครับจะมีการซื้อและก็การขายนะครับ ผมก็จะไปที่การขายกด sell ครับ โอเคฮะ ตรงนี้กดขึ้นมานะครับ ไม่ต้องสนใจครับ กดพับลงไปนะครับ นะครับ ก็นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเห็นครับว่านะครับ เราจะขายเหรียญเนี่ย แต่ปรากฏว่าเจ้านี้นะครับ รับที่ 25,000 บาทนะครับ ถึง 70,000 นะครับ ซึ่งมันเยอะเนาะ เราจะขายแค่ 300 นะครับ 10 USDT คือประมาณ 300 กว่าบาทเองนะครับ เรามากดคำว่าฟิลเตอร์ครับ นะครับ แล้วเราก็กดเป็นเงินบาทครับ ใส่ไปเลยฮะ เช่น 300 นะครับ แล้วเราก็กด confirm ไปครับ กด next ครับ กด next ครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ เจ้านี้ฮะ รับนะฮะ limit ครับ 200 ถึง 2,000 บาทนะครับ เขาจะรับอยู่ที่นะครับ 1 USDT เท่ากับ 33.25 33.10 นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูทางด้านขวามือครับเทรด 2,954 นะครับเขามีการทำธุรกรรมเนี่ยไปแล้วถึง 2,900 ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ 99.16% นะครับทางด้านล่างนะครับ 99.47 นะฮะผมขอเอาที่เยอะกว่าแล้วกันนะครับก็ ตัวเงินเยอะกว่านะครับ 33.25 นะครับ เมื่อเลือกร้านได้แล้วนะครับสังเกตนิดนึงครับหลังร้านมีเครื่องหมายถูกนะครับแสดงว่านะครับร้านนี้มีการยืนยันตัวตนกับทาง Binance แล้วนะครับมีระดับความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเลือกร้านบนนะฮะร้านเบสนะครับผมกด sell นะครับกด sell เลยนะครับทีนี้นะครับเราจะเลือกเป็นเงินบาทนะครับหรือว่าจะเลือกขายโดยคริปโตนะครับทีนี้ผมใส่ไปเลยฮะ10 USDT นั่นเองนะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับเราก็กดคำว่า sell USDT ครับ อ๋อโทษทีฮะเราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนฮะ select payment ในการที่เราจะให้โอนเข้ามาบัญชีไหนนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมมีทำบัญชีไว้เรียบร้อยนะครับผม add ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดบัญชีนี้นะครับก็คือเข้ามาที่หมายเลขบัญชี0 9อย่างนี้นะครับเมื่อเลือกเรียบร้อยนะครับกดคำว่าปุ่มสีแดงครับ Sell USDT ครับSell USDT นะครับ กดโอเคครับ นะครับตอนนี้นะครับทางระบบของตัว ร้านค้านะครับเขาก็จะทำการนะครับโอนเหรียญมาให้กับเรานะครับครับตอนนี้ผมรอนะครับผมก็รอเงินนะครับรอเงินเข้ามาก่อน นะครับ เขาจะมีเวลาในการโอนเหรียญของเขาเนี่ยโอนเงินให้เราเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่นาทีนะครับตอนนี้เหลือเวลาอยู่แค่ 1.27 นาทีนั่นเองนะครับเราก็จะรอก่อนฮะ รู้สึกเหมือนจะว่าด้านล่างจะเป็นป้ายนะครับเนี่ยขึ้นแจ้งเตือนอยู่นะครับรอ สักครู่นะครับ นะครับตัวเงินเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ผมนี่นะฮะพอดีในแอปพลิเคชันโทรศัพท์ผมก็แจ้งเตือนมาแล้วนะครับแต่พอดีมันอยู่อีกเครื่องหนึ่งเนาะนะครับก็ขั้นตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาโอนเงินให้เราแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาครับเรากด next ครับ กดโอเคครับเห็นไหมครับเขาแชทมาครับ โอนเรียบร้อยครับ เราก็พิมพ์กลับไปครับ โอเค ครับ กดส่งครับ กากบาทออกไปเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองครับด้านล่างครับเพื่อโอนเหรียญให้กับเขาครับ ตรงนี้ก็ตอบไปเลยครับ อันล่างนะครับ confirm ครับ แล้วก็ส่ง SMS ครับกด send code ครับ แล้วเอา SMS มาใส่กรอกเข้าไปนะครับ กดนะครับกดส่งครับ เรียบร้อยครับเราได้รับเงินนะฮะจำนวน 332.50 นะครับเรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือการขายเหรียญนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปดูในกระเป๋าของ Footing กันครับว่าตัว 10 USDT ของเราเนี่ยนะครับมีการขายออกไปแล้วจริงหรือยังนะครับ กดกลับไปก่อนนะครับแล้วก็มายัง wallet นะครับ Footing สังเกตดูครับ ตัว USDT เราหายไปแล้วนะฮะ USDT เราไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งถ้ามีเนี่ยจะอยู่ด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้เราคือถ้าเป็นการขายที่สมบูรณ์แบบนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ ขายเหรียญนะครับ โดยที่ได้เงินไม่ถึง 5 นาทีฮะ ได้เงินแล้วนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มของ Binance นะครับ มีความน่าเชื่อถือ อัน มาก ๆ เลยนะฮะเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งของโลกนั่นเองนะครับ โอเคฮะ ผมว่าคลิปนี้นะครับจะไขข้อข้องใจให้กับหลาย ๆ ท่านได้นะครับ ในเรื่องของการขายเหรียญนะครับ แบบไหนให้เร็วและปลอดภัยนะครับ ได้เงินจริงนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ที่รับชมกันจนจบนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับผมสวัสดีครับ